สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องช่อง YouTube ของเกษตรบ้านป่าครับวันนี้มาเบิ่งนะครับรถเกี่ยวข้าวนะครับ ดี ซี เจ็ดศูนย์ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ KUBOTA DC เจ็ดสิบ เกี่ยวข้าวเจ้าครับ นะครับตูดแต่งมาแล้วครับเนี่ย อ่า ตูดแต่งมาแล้ว เครื่องที่ลงกลางร่องเลย นะครับ นะครับเฟื่องออกนะครับลงกลางร่อง ว่าตูดแต่งมาแล้วเนี่ย KUBOTA DC เจ็ดสิบ นะครับ เบิ่งเฟื่องลงกลางร่องเลย เพราะว่าตูดแต่งมาแล้วนะครับ รถคันนี้ก็อายุการใช้งานก็ ประมาณ ห้าหกปีแล้วนะครับผมยังสภาพยังดีอยู่